กรรมการผู้จัดการบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจาก รถจำกัด ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านผู้บัญชาการผู้แทนภาคีเครือข่าย ความปลอดภัยทางถนน และผู้เข้าร่วม พิธีทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดและก็แถลงข่าว ตามโครงการสุภาพบุรุษจราจร ประชาชนสัญจรปลอดภัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้นะ ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราเนี่ยให้ความสำคัญ นะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลในการป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนน การบังคับใช้กฎหมาย การสร้างความปลอดภัยในการใช้รถถนน ลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุบนถนน การบาดเจ็บและเสียชีวิตของพี่น้องประชาชน จึงได้ร่วมกับบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ และภาคีเครือข่าย นะครับ ได้จัดทำโครงการสุภาพบุรุษจราจร ประชาชนสัญจรปลอดภัย นะครับ ซึ่ง ตำรวจจราจรเป็น เจ้าพนักงานที่มีความสำคัญ ในการบังคับใช้กฎหมายการจราจร ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนบนท้องถนน และ ดูแล นะครับ ผู้ที่รับอุบัติเหตุจากบนท้องถนนดังกล่าว จึงมี
ส่งเสริมภาพลักษณ์และสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรทั่วประเทศ ขออนุญาตเรียนเชิญผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รับมอบงบประมาณสนับสนุนบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด ขอกราบเรียนเชิญครับ
ญาตบันทึกภาพครับ มีหลาย บันทึกภาพเรียบร้อยยังครับ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะครับ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญเข้าสู่พิธีเปิดโครงการ